ตอนนี้กำลังฮอดเวลาในการ แห่ต้นกันที่บุญประจำปีวัดศรีวิไล ธรรมบ้านม่วงไข่เมืองหนองบกแขวงคำม่วนในวัน เสาร์วันที่29เดือนมีนาปี2025ตอนนี้กำลังกาเกียมสิแห่ ต้นกัน ฮอบศาลา3ฮอบเนาะตอนนี้ก็ ญาติโยมกำลังเต้าร่วมกัน สิแห่ต้นกันแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาตอนนี้ก็2 โมงกว่าๆแล้วตอนนี้ก็ได้ 2 โมงครึ่ง34แล้วเนาะตอนนี้ก็ได้ญาติโยมกำลัง เต้า โฮมกันแห่ต้นกันแล้วตอนนี้ก็ได้ เบิ่งบรรยากาศในการแห่ต้นกันที่ วัดศรีวิไลธรรมบ้านม่วงไข่เมืองหนองบกในบุญพระแนกในปีนี้เนาะ ตอนนี้กำลังแห่ต้นกันเลยเนาะ นี่ก็ บัวแดงมาจาก โรงนะ บัวน้อย นี่กำลังแห่ต้นกัน กำลังเคลื่อนขบวนออก จาก บ่อน ตั้ง โอ้ลืมกด YouTube ดูวิดีโอด้วยถ่ายวิดีโอด้วย เครื่องโต เรียบร้อยเรียบร้อย โอเคโอเค โอเคโอเค ตอนนี้กำลังแห่มา ถึงรอบหนึ่งแล้วเนาะรอบหนึ่งแล้ว ในการแห่ต้นกันวัดศรีวิไลธรรมบ้านม่วงไข่เมืองหนองบกเอา แห่แบบโบราณโบราณตีกลอง ตุ้ม มื้อเช้ามี รถแห่มา แม่อยู่แม่ บ่ได้ปรับบ่ได้ปรับแสงสว่าง ประหยัดพลังงาน <laughs> ตอนนี้ก็ พุทธศาสนิกชนกำลัง แห่ต้นกันฮอบศาลา ฮอบทับอิฐ แต่บ่ฮ้อนเมื่อวานเนี่ยมีอารมณ์วานเนี่ยโอ้ยฮ้อนขนาดเลยว่านเนี่ย
ว่านี่นะ
วันนี้ว่า บรรยากาศแห่ต้นกัน หัวกับหางซ้ำกันแล้วหัวกับหาง
อยู่กันพอดี
ว่าสิปิดอันพักกล้องบ่ได้ปิดเลย <laughs> อยู่กันพอดีหัวกับหาง ว่าจะปิดพักกล้องไว้จะข้าวบ่ได้พักเลย เก็บบรรยากาศ
เว้าไปนำแต่ว่า
เก็บบรรยากาศในการ แห่ต้นกัน
ขบวนแห่ต้นกัน
รอบที่สองแล้วตอนนี้
บ้านม่วงไข่ บุญ บั้งไฟประจำปี ขบวนการแห่ คึกคักคึกคืน
แต่ว่ารถแห่มาแต่ยามมื้อเช้า รถแห่ ถ้ารถแห่มาได้แห่สิม่วนเหรอ บ่บอกเขาเลยเนาะ
มันบาทนี่มันจะไทย
เดี๋ยวจังหวะ เดี๋ยวยังพอแดงแล้วขึ้นไปแล้ว ยังพอแดงแล้วขึ้นไปแล้วยังพอแดง ยังพอแดงแล้วหอบนึงแล้วเราขึ้นแล้ว ฮ้อนแล้วก็จะว่าฮ้อนแล้วก็จะว่าแล้วฮ้อนขึ้นแล้ว ถ่ายแต่มุมเดียวนะพี่น้องเด้อไว้ถ่ายหลายมุม เพราะว่าคน จอดกันพอดีเลยไว้ถ่ายหลายมุม การแห่ต้นกัน
เว้านะแม่เว้านำเนี่ย
ชมบรรยากาศไปเลยชมบรรยากาศ
ออกไปทั่วโลก
บอก ครับถ้าวิดีโอจะซื้อก็ไปถ่ายพูดละ ตามไปไทยไปเลยไหม เราจะได้ อัปเดต
หลายคนหลาย บ้านโคกมันไม่หลายบัดนี้
กันมาแต่ฝั่งไทยกัน เศร้ากลัวแล้วว่ะ
การแห่ขบวนต้นกันของบ้านม่วงไข่
ก็ฮอดครบ3 รอบแล้วตอนนี้
ครบ3 รอบแล้วโอ้ยคนหลาย ไทย เรา มาแต่ไทย ผมไปธาตุพนมได้เจ้าเนี่ยเฮ้ย แล้วก็ว่าสีเรามักไล่สดดอกเห็นเบิดผมเห็นเบิดแล้ว
บ่ได้ไป
บอกโก้สามล้อนะ
เออ บ่ได้ไล่สดคลิปเลี้ยว
สิไป
บ่ได้
สิไปบุญบ้านตะม่วงบ้านครูบาศรีบ่ได้ว่า
บ้านม่วงไข่
ผมบ่ได้ไปกะ
ใช่
เห็นเบิดนั่นแหละเรามักไล่สดเราว่า
บ่ได้ไล่สด ถ่ายคลิปเลี้ยวเลยนะถ่ายคลิปเลี้ยวหน่อยๆนะประมาณ20วิ30วินะมันก็สิตัดไปเองมันนะมันฮอดเวลามันก็สิตัดเราก็โพสต์อันนี้ เราขอเป็นเพื่อนบ่รับเรา กับเขา
เอาลง TikTok นะเขาเห็นได้ไหนจ้ะ TikTok
กระทายเลยนะกระทายคือกันนี่นะกระทายคือกันนี่นะ หัวยังไม่อยู่พี่ หางก็ขึ้นแล้วอ่ะ นึกว่าจบแล้วยังไม่ได้จบอ่ะจ๊ะ คือทั้งนาเด้อทั้งนาทั้งนา
เอาตัวเองน้ำแดง รูปเขา
ถ่ายที่นะตัวเองนี่คือหน้าตาผู้ไทยวิดีโอออกสื่ออยู่นะ อันนี้ก็คือ ผู้ จิตธรรมโชติ อันนี้เป็นมาอยู่เมืองลาวได้หลายปีแล้ว เอาคลิปนี้กับผมมีทั้งหลายเนาะถ่ายบรรยากาศการแห่ต้นกันที่บุญประจำปีเปิดพระเนกบุญบังไฟ บ้านม่วงไข่เมืองบกแขงขมวลในมื้อนี้ก็จบลงแค่ตอนนี้เนาะขอให้ท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังจงมีความสุขความเจริญ สาธุ